นี่ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น เรื่อง พ่อกับลูกเย่เย่ไปดูกันเลยนะคะ ฮ่ายเฮ้อเช้าแล้วเหรอลืมไปวันนี้ลูกต้องไปโรงเรียน ลูกลูกตื่นลูกตื่น ค่ะพ่อ วันนี้ต้องไปโรงเรียนนะลูกค่ะเดี๋ยวหนูไปแปรงฟันอาบน้ำก่อนนะ ลืมไปยังไม่ยังไม่อาบน้ำค่ะหนูต้องทำการบ้านอีกนะโอเคเคลูกไปทำการบ้านเลยค่ะพ่อ ระหว่างลูกทำงานนะเดี๋ยวพ่อไป อาบน้ำก่อนโอเคค่ะพ่อ ไปอาบน้ำดีกว่า อืมน้ำเย็นชื่นใจจริงๆ ไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนเสื้อกันนะลูกค่ะพ่อ ใส่เสื้อเสร็จแล้ว โอเคลูกไปอาบน้ำ ได้เลยโอเคค่ะพ่อ อีกข้อเดียวหนูขอทำอีกข้อเดียวนะคะโอเคโอเค พิมพ์พิมพ์พิมพ์เสร็จแล้วค่ะพ่อหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้ไม่ทัน แน่เลย ตื่นสายนะเนี่ยวันนี้ ยังไม่ได้กินข้าวอีกไม่เป็นไรหรอกมั้ง พ่อค่ะวันนี้จะกินข้าวทันไหมคะ เอิมพ่อก็ไม่รู้น่ะ ไปกัน เร็วค่ะพ่อโอเคโอเค ไปกันลูกเดี๋ยวหนู นำพ่อไปแล้วกันนะคะ ไปกันสิ เดี๋ยวหนูรอพ่อทำกับข้าวนะคะ พ่อค่ะหนูกินข้าวเสร็จแล้วค่ะโอเคปะไปโรงเรียนกันไปโรงเรียนกันนะลูกค่ะพ่อ อย่าลืมเอากระเป๋าเดี๋ยวพ่อรอตรงนี้ค่ะเอากระเป๋าเสร็จแล้วค่ะโอเคปะไปกันลูก ไม่ทัน ไม่ทันแน่เลย นะ อาจจะใช่นะคะเพราะว่าตอนนี้มันแปดโมงแล้วนะคะยังทันอยู่ลูกเพราะว่าเราเรียนเก้าโมงไงจะไม่ได้หรอ โอเคค่ะก็ได้ หนูก็ไม่ทันอีกซะอีกนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจอดตรงนี้นะ นะ พ่อสอนข้ามถนนนะลูก เราให้รถไปก่อนนะ โอเครถหยุดแล้วไปได้ เดี๋ยวพ่อส่งแค่ตรงนี้นะ ค่ะ เออ ดูคนเราจะไปเข้าห้องน้ำ จะมีใครไปไหมคุณครูค่ะ หนูขอไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนค่ะ โอเค โอเค ไปแล้วเพื่อน ไปเข้าห้องน้ำกัน อย่าคุยกันนะ ค่ะคุณครู ไปกัน ฉันฉี่ก่อนนะ โอเค โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เพื่อนเสร็จยัง ไปเร็ว โอเค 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 เดี๋ยวก็ มาแล้วค่ะคุณครู ทุกคนนั่งได้เลย โอเคค่ะ เธอก็ไปนั่งสิ ก็ฉันนั่งตรงเนี้ย ไปนั่งสิ คุณครูคะ นิชาไม่นั่งค่ะ นิชาไปนั่ง หนูไม่อยากนั่งค่ะคุณครู ยืนหน้ากระดานเลย หัวหน้าห้องไป หัวหน้าห้องไปพาเขาไปด้วยนะ ค่ะ ยืนหน้ากระดานหนึ่งค่ะ ค่ะคุณครู เสร็จแล้วค่ะคุณครูไปนั่งที่ได้ค่ะ นั่งดีกว่า ทุกคนจด English จด English ด้วยนะ พรุ่งนี้มีสอบนะ เอิมคุณครูค่ะ หนูมีคำถามค่ะ มีคำถามอะไรเหรอจ๊ะ ทำไม คาบวิชาก่อนหน้าที่คุณครูจะมา มันก็มีสอบนี่คะ มันคือปลายภาคจ้า อ๋อค่ะ เราชอบวิชาอังกฤษมากเลย เห็นได้ข่าวว่ามีคนโดดเรียนด้วย ค่ะ โตมาเราอยากเป็นอะไรดีนะไม่รู้แหละ ต่อไปวิชาสังคม เขียนดีกว่า เขียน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  อ่าทุกคน อ่านตามนะ ค่ะคุณครู The plant the plant is have a is have a leaf ครูไปก่อนนะ อ่ารอฉันด้วยสิ ไปกัน ไปกันเพื่อน โอ้ยยืนหน้ากระดานนี่มันช่างงั้นจริงๆเนี่ย เด็กใหม่เหรอเธอ ฉันไม่ใช่เด็กใหม่ ฉันคือหัวหน้าห้อง โอ้ลืมไปเลย ไปดีกว่า ต่อไปวิชาอะไรหรอคะกาแฟ ไม่รู้ น่าจะ ฉันไม่รู้นะ ฉันน่าจะวิชาสังคมหรือเปล่า สังคมไม่ได้เดินไกลขนาดนี้ บัลเล่ป่ะ พละหรอ ฉันไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูด ไปกันเร็ว ฮ่า รีบๆไปหน่อยสินะ วิ่งไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน จับมือกันจะได้วิ่งเร็วๆ โอ้โอเค โอเค ผู้ผู้ชายไปกันหมดแล้วเนี่ย ทำไมไปช้าขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ไปดีกว่า ลาลาลานี่ ต่อไปจะเป็นวิชาอะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ใช่ ไม่รู้เลย เป็นวิชาอะไร เธอชอบวิชาอะไรกันบ้างล่ะ แล้วเธอล่ะ กาแฟ เธอชอบวิชาอะไร กาแฟ ฉันชอบวิชานาฏศิลป์ ฉันชอบวิชาพละน่ะ โอเค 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 ไปกันปะไปเร็วหน่อยซีขนมปัง อืม ก็ได้ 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 ไปเร็ว ไปเร็ว ไม่ต้องจับมือแล้ว เราให้เพื่อนเขาไปก่อน ต่อไปวิชาพละชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันไม่อยากวิ่งอ่ะน่า เดี๋ยวจะได้คะแนนด้วยนะ วันนี้สอบด้วยนะ ก็ได้ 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 ไปกัน ไปกัน หรือว่าไม่ใช่พี่วิชาพละก็ได้นะลิลลี่ อืม ฉันก็ไม่รู้นะกาแฟ ไปกัน ไปกัน วิชาพละเย่ฉันชอบวิชาพละ ฉันไปแต่งตัวก่อนนะ นี่แต่งตัวเสร็จแล้ว ไปกันไปกัน อ้าวทุกคน ทุกคนต้อง วิ่งให้ให้ถึงตรงตรงที่เรามานะโอเคค่ะคุณครู หยุดพักก่อน ดีกว่า ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ถึงเสร็จแล้วไปดีกว่า เย่สุดท้ายก็ได้ เล่นพละแล้วเย่เย่เย่ เสร็จแล้วไปกันเถอะเพื่อน โอเคโอเคโอเค ต่อไปวิชาอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆเรามาก่อน ไปเร็ว เดินช้าจังเลยเนี่ยทำไมกาแฟไม่วิ่งอ่ะ ฉันไม่รู้นะไปกันเถอะกาแฟ แต่ฉันขอโทษนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะ ต่อไปวิชาบัลเล่ต์ ฉันไม่ชอบวิชาบัลเล่ต์แล้วฉันจะกระโดดทำไม ฉันไม่รู้ บ๊ายบาย ไม่แต่งชุดก่อน ทุกคนไปแต่งชุดด้วยนะค่ะคุณครู ได้แล้วไปกัน อ่ะ คุณครูคะทำไมผู้ชายต้องเต้นด้วยล่ะคะตลกดีค่ะน่าเป็น ไม่รู้เลยแหละโอเคค่ะ โอ้ว้าว โอ้ เต้นดีๆนะอย่าหา อย่าหา อย่า หาขักนะ ค่ะคุณครู ค่ะคุณครูมอลลี่ จ้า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  ครูหนูร่วมเวียนหัวแล้วนะ สู้ๆจ้าจะได้คะแนนนี่กำลังสอบอยู่นะ หรอคะโอเคโอเคโอเคค่ะ สวย ว้าว ตอนนี้กาแฟหายไปไหนเนี่ยฉันอยู่นี้ฉันอยู่นี้ กาแฟ อยู่นี่นี่เองอ่ะ นี่ ก็ขอโทษด้วยนะคะตะกี้ผิดพลาดไปนิดนึงเนาะแต่ตอนนี้คือต้องจบคลิปไปแล้วนะคะก็ขอโทษด้วยนะทุกคนเป็นความไม่ตั้งใจของลิลลี่นะคะเดี๋ยว ลิลลี่จะทำหนังขึ้นมาใหม่ๆนะคะหรือว่าจะเป็น Roblox ก็ได้นะบ๊ายบายค่ะขอโทษด้วยนะคะ